ขณะนี้นะคะเวลา 18:21 น.ของที่ฮานอย แต่บรรยากาศแบบเหมือน3 ทุ่มอ่ะคือมืดมากแล้วแบบ แสงสีเสียงอลังการมาก ตอนนี้หลังจากที่เรา แทะเม็ดกระจี เสร็จแล้ว ตอนนี้เราเดินกลับมาที่ ทะเลสาบ ตอนนี้ก็จะมี หนุ่มสาวชาวเวียดนามสาวบ้างแก่บ้างนะ มานั่งกันอยู่ริมทะเลสาบ
อันนั้นสวยมากเลยอ่ะ
ตอนนี้เสียงไม่ไหวแล้ว คืออยากจะบอกว่าที่นี่ ควันรถเยอะมาก ต่อมทอมซินรับไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคนะรู้สึกว่าอากาศมันจะ fresh ขึ้นนะ
อากาศเฟสขึ้นเพราะว่ารถน้อยลง
They call it a drop
จอ
รถน้อยลงกว่าเดิม แต่เสียงแย่ลงกว่าเดิม
กูว่าน้ำค้างมันลงมากกว่า
ก็จะมี
Doesn't really mind too much about what he eats, but he's particular about where.
คนมาวิ่งออกกำลังกายนะ